จะไปหารถด่วนนะครับปีซูปีซูกวางนะครับตัวกวางนะครับ เปียกแล้วครับทุกคนขี้เกียจขี้เกียจเออนึกว่าหมอ
สวัสดีครับ YUNKarenDoi กดไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
แล้วก็ขี้เกียจ อ่า จะไปหารถด่วนนะครับ รถด่วนขบวนสุดท้าย ขี้เกียจขี้เกียจ นี่เนซี่ยาปะ แล้วกว่าแล้ววะ เต่าขี้ เล็กล็อกขี้ขี้น่ะ บุญอย่างไรมั้ง แต่แป๊ะน่ะ จุมุจุเรน่ะ ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำนะครับนี่ ปีซูปีซู ข้าวเหนียวดำครับ ข้าวไร่ ตอนนี้อยู่ในไร่ข้าวนะครับทุกคน แล้วก็ เหมือนจะเจออะไรบางอย่างนะฮะ น่าจะเป็นฟอสซิลนะครับฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ ไปหลบไปหน่อยสิ เออ นี่นะครับ นี่ โอ้ทุกคน นะ เห็นไหมเนี่ยหัวเอาออกมาดีกว่านะฮะเหลือแต่หัวกับปีกนะครับ นี่ปีกอยู่นี่ นี่หัว นะครับนี่ นะฮะจุย มันยังก็จุยนะ กวางนะครับตัวกวางนะครับนี่ฮะ นี่ ตัวเล็กอยู่นะครับ โอ้โห กวางกวางน้อยนะครับ อยู่ตรงนี้ เหลือแต่หัวกับปีก เอา เอา อันนี้เป็นเครือ มันแก้วนะครับทุกคนมันแก้วหน่วยเชอเนาะ หน่วยเชออ้ำมือ เนี่ยหน่วยเชอมือลามซะดี นี่นะครับใบเป็นแบบนี้นะฮะมันแก้ว นี่เครือมันนะครับ ต้องหานะว่า รากมันอยู่ไหนนะครับ แล้วก็ มันจะมีหัวอยู่ในดินนะครับ ไม่เจอฮะ นี่นะครับใบเป็นแบบนี้ ฝนกำลังมานะครับยี่มันคู่จะจูดอก เพื่อขี้เกียจเลย มาหารถด่วนนะ ฝนกำลังมา รอเลยบอลนี่ อืมโอ้วิ่งเหรอ เนี่ย นู่นนะครับไม้ไผ่ ครับ โอ้ปลีกล้วยครับปลีกล้วย ปลีนะครับนู่นนะฮะไม้ไผ่ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา รถด่วนนะครับ ขี้ขี้เนาะ หัวโตเลยเนาะตรงนี้ โลว่ากูชูนี่ อ๋อมุกไอจูแล้ว ฝนมาแล้ว โอ้ยโมซูบิกะ ฝนตกนะครับทุกคน โอ้โห นี่ครับผมธรรมชาติ มาหารถด่วนกับแม่นะครับ ดูบรรยากาศนี่ฮะ โอ้โหฝนตกแล้วครับ ฝนตกนะครับฝนตก ต้องหลบฝนอยู่ อ่ะตรงนี้นะฮะ ที่มีใบกล้วยนี่นะครับ แต่ว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะรอดนะฮะน่าจะเปียกอยู่ดี โอ้โหฝน อือหือ โอ้โหฝนฝน โอ้โห เปียกแล้วครับเปียกแล้ว เปียกหมดแล้วครับฝน โอ้โห ฝนฝน โอ้โห ฝน ไม่ปราณีเราเลยนะฝนนะครับ โอ้โหดูนะครับทุกคน ตกหนักจริงๆ เลย อีขี้เกียจขี้เกียจเออนึกว่าหมอ ระบุนด้วยไอ้แล้วก็คือเดี๋ยวเขาหมด
เขาก็คือแต่คน
รถด่วนนะครับ
พ่ออยู่ บุรุษยามน้องครับ บุรุษพ่อ
คือแม่ต้นเลยเนี่ย
รถกูรอเลือกตอน ที่เลย รอหัวที่เดินนะคือประ
เจก็เจนั่น
อืม เสียหมูโอ้ไร
บาทได้ตัวโพบาทเนาะ มันโคตรจูด้วยครับอืม
Yoi. Yoi. Yoi nggak apa. Boleh boleh.
Baka.
Buat.
Buat muna. Ini.
Apa kita kayak?
Hmm.
Boleh ya. Siap.
ยีขี้เกะ รถด่วนรถด่วน รถด่วน <laughs> แค่นี้ดี แตงดอยครับแตงไร่ ลูกใหญ่มาก รถด่วนครับ ขี้เกะ อ้อ วีซัวด้วยอืมก็คือไงนะ
ครับแตง
อืม